เงาะเป็นเป็นแบบงานจิวเวลรี่
ใช่ไหม อ่า
นะเป็นลายฉลุ
ยก
นะโอ้
ยกซุ้มสวยงาม
ยกสวยงาม
มานั่นแหละนะครับ
ไปไปมาโอ้โหยอดสั่งจองเข้าไปเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะฮะ
ครับอ่า ครับแต่มันมีอย่างนี้นิดนึง
ครับ
มีมีหลายๆคนอันนี้เราเราไหนไหนไหนอันนี้ก็จบไปแล้วนะ
ฮะฮะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าพระ ที่เขาเรียกอะไรอะจิวเวลรี่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขาว่ามันไม่ทนทานเหมือนของเก่าโบราณ
อ่าฮะใช่
อันนี้จริงจริงเท็จยังไงเราไม่รู้นะ
ใช่ทีนี้ว่าท่านท่านเวลาท่านดูรูปนะผมผมผมแนะนำท่านสะสมอย่างนี้นะฮะถ้าท่านดูรูปแล้วท่านพอใจเนี่ยก็โอเคนะแต่ท่านเจอของจริงเข้าไปแล้วเนี่ยท่านท่านอาจจะบางทีต้องทำใจหน่อยเพราะบางบางทีท่านเห็นรูปเนี่ยสวยแต่มาในแนวจิวเวลรี่ก็คือจิวเวลรี่แล้วยิ่งจะเป็นเป็นฉลุเนี่ยนะฮะ
บอกว่า ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
น้ำหนักเนี่ย
ห้า
ท่านท่านเอามาเนี่ยน้ำหนักจะเบานะ
ครับ
แล้วจะจะเหมือนแบบบางทีใครๆบอกเหมือนของเล่นอ่ะ
อ่าครับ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 
คือคือมาโลหะเนี่ยแทนที่จะหนักเบาที่เบาเพราะเป็นลายฉลุไง
ครับ อ่า
ฉลุเขาต้องฉลุโป่งพอโป่งมาแล้วเบาแล้วก็เป็นลวดลายที่เห็นเนี่ย
ครับ ฮะ แล้ว
บางคนมาแล้วบอกโอ้โหไม่สมดังที่ใจปรารถนาเลย
เขาบอกไม่คงทน
ไม่คงทน
ไม่คงทนถาวรไม่เหมือนไม่เหมือนยุคโบราณเก่าๆที่เขาทำมา
อ่า
มันอย่างนั้น
แล้วแต่แต่เรื่องนี้ก็เป็นนานาจิตตังนะแล้วแต่ท่านจะเล่นแล้วแต่ท่านจะชอบ
ครับ แล้วแต่ชอบอ่า ทีนี้ทางสายต่างประเทศชอบ
ชอบ
สวยงาม
อ่าเพราะตอนนี้คุณคุณต้องคิดนะฮะว่าศูนย์พระเนี่ยนอกจากประเทศไทยแล้วนะฮะที่มาเลเซียสิงคโปร์ศูนย์พระ
อ่ามันอย่างนั้น มีหมดฮ่องกงมีหมด
วัตถุมงคลของไทยเนี่ยเยอะมาก
ใช่ ครับ
เยอะมากเพราะว่าเขาเหมือนกับเขาเขาสั่งตรงไปขายนะ
ครับ
บางบางบางวัดเนี่ยพอสร้างเนี่ยจำนวนเนี่ยนะจำนวน สองพัน นะสมมุตินะสองพัน
ครับ
องค์เนี่ย
ครับ
นู่นไปมาเลเซียถ้าพันกว่าองค์แล้ว
อ่านั่นแหละอยู่ที่เหลือที่เราไม่มาก
ไม่มาก
นะครับนะ
นะฮะเพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขามีศูนย์พระด้วยแล้วเขาก็เล่นกันนะ
ครับ อ่าเล่นกันแน่นอนเลยเครื่องรางนี่ชอบมาก
อ๋อฮะ เชียงราย
แล้วที่สำคัญที่สุดตอนที่ชอบคือสมเด็จวัดระฆังนี่ติดปากของนักสะสมอ่ามาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าเก๊แท้
อ่า แล้วท่านเนี่ยแล้วแล้วแล้วพวกชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบมากเขาชอบเกจิไทย
ครับ ครับ ฮะ
นะฮะเขาจะมาเนี่ยเขาจะมาแล้วเขาจะไปสัมผัสเองนะ
ไปถึงวัดเลย
คือคนที่เขาเปิดศูนย์พระอยู่ที่นั่นเขาจะไปถึงวัดเลยไปถึงวัดแล้วก็ไปหาเลยไปหาแล้วเขาจะดูว่าเอ๊ะเกจิองค์นี้เนี่ยเป็นยังไงอะไรเขาไปศึกษาเองเลยนะ
ครับไปถึงวัดเลย ฮะ ครับ ครับ ถูกต้อง
ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเปิ่นแล้วนะ
ครับ
หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยที่ชาวต่างชาติเนี่ยศรัทธาท่านมากเพราะว่ามาเห็นกับตา
อ่า
ว่าหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยท่านมีวิชาจริง
ใช่
ท่านเก่งจริง
แล้ว
วัตถุมงคลออกมากี่รุ่นเอาไปหมดเลยนะ
แล้วก็ถ่ายรูปสิ
อ่าฮะ
นั่งถ่ายรูปกับหลวงพ่อ
อ่าฮะ
นะแล้วก็บูชาวัตถุมงคลไปนี่ไปหามาได้ที่ของจริง
ครับ
นะ
อ่า
มันอย่างนั้น
อ่า
นี่ถือว่าเขาก็
อ่า ก็ทุกวันนี้มีคนตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำวัตถุมงคลมาเนี่ยโอ้ออกมาเยอะแยะกันมากมายกันไปไปจำหน่ายที่ไหนคุณไปดูเนี่ยมาเลเซียเนี่ยละ
ครับ ต่างประเทศเยอะแยะมาก
สิงคโปร์เนี่ยเขานี่เขาชอบ
ใช่ นะครับ ครับอ่าแม่
นะฮะผมเสียดายเสียดายจตุคามรามเทพนะเขาบอกตลาดใหญ่มากนะจีน
ฮะ อ่าฮะ
ถ้าเราบุกตลาดจีนได้นะในเรื่องของจตุคามรามเทพผมว่านะโอ้โหมหาศาลนะ
ครับ
มหาศาล
ก็ทำยังไงได้ล่ะ
นะ อ่า
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดูคุณรู้จัก
อ่าฮะเพราะว่าจริงๆจริงๆชาวจีนเนี่ยนะเขาก็นิยมวัตถุมงคลของไทยนะ
พวกเราก็ทำกันเองแหละเพราะอย่างนั้น ครับ ถูกแน่แน่นอนอยู่แล้ว
มาเนี่ยเขาก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราก็
ครับ
ทำลักษณะเหมือนของเขาแหละ
ครับ
นะมีหมดอ่ะก็อย่างเท้าอะไรเท้ากูเวนเท้าอะไรเนี่ย
อ่า มีหมดอ่าเป็นของชาวจีนไฉเจ้งเอี้ยอะไรต่างๆที่เขาว่าเนี่ยนะ
มีหมดนะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่านั่นแหละ
แล้วของเรานี่ทำได้สวยด้วย
ครับ
นะแต่ชาวจีนมาก็ชอบพูดถึงเนี่ยหลวงปู่ทวดรุ่นนี้มูลนิธิพระมหามงคลพุทธนิมิตอวโลกิเตศวรเนี่ยนะฮะพระโพธิสัตว์กวนอิมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านได้จัดสร้างขึ้นเป็นเหรียญเสมาฉลุนะฮะองค์หลวงปู่ทวด
นั่นแหละ น่า ครับ ครับนั่นแหละ ครับ
พิมพ์หน้าเลื่อนนะฮะหลังหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะเดี๋ยวให้พี่โกวิทอธิบายนะเรื่องพิมพ์หน้าเลื่อนเนี่ย
ครับ
รุ่นนี้ชื่อรุ่นกิตติคุโนนะฮะมหามงคลนะวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมสี่ปางสี่พระพักตร์องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสูงสามสิบสองเมตร
ฮ่า ครับ ครับ
นะฮะสมทบทุนช่วยเหลือน้ำท่วมนะฮะผู้ประสบภัยเนี่ยและกองทุนหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี
ครับ ครับ
นะหน้าเลื่อนเป็นยังไงพี่โกวิทนะ
มันอย่างนี้คือหน้าเลื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าหน้าของท่านเลื่อนไปอีกแบบอะไรไม่ใช่
ฮะฮะ
คือหน้าเลื่อนหน้าขององค์ท่านเนี่ยมันจะมีที่นิยมปัจจุบันนี้เขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นึกออกไหม
ครับ
เขาก็เอาเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นั่นแหละมาแกะ
ครับ อืม
แบบพิมพ์
ฮะฮะ
อ่ามาแกะแบบพิมพ์ด้านหน้าเนี่ยของหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์แต่เขาเรียกง่ายๆว่าหน้าเลื่อน
ครับ ครับ หน้าเลื่อนอ๋อ
อ่าแต่บอกว่าหน้าพิมพ์เลื่อนสมณศักดิ์มันยาวไป
ยาวไป
อ่าแต่ในวงการพระเราก็เลยเรียกง่ายๆเอาเอาเอาง่ายๆ
ก็ ก็ก็เขาชอบอะไรที่จำง่ายๆไงฮะ
มันอย่างนั้น อ่าจำง่ายๆอย่างหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนี่ก็จำไปตลอด
อ่า ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ทั้งที่ไม่ใช่เหมือนลิงซะหน่อย
อ่าฮะอ่าแต่เขาก็เขาก็เรียกแล้วเขาก็
<laughs> เขาก็เรียกกันแล้วก็ขายกันได้อะเออเป็นอย่างนั้นนะฮะนะครับ
ขายกันได้ นะฮะอย่างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่นำแบบมาจากปีศูนย์แปด
ครับปีศูนย์แปด
นะเป็นพิมพ์หน้าเลื่อน
ครับครับนี่นะฮะ
นะเป็นพิมพ์หน้าเลื่อนเนี่ยนะฮะองค์ต้นแบบ
ครับ
นะก็ ปลุกเสกหลายวาระแล้วนี่พี่โกวิทนะ
ใช่ใช่หลายวาระแล้วครับผม
นะส่วนใครที่สนใจในบูชาเนี่ยลองไปที่ที่ไหนฮะศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไป
มูลนิธิเนี่ยนะมูลนิธิพระมหามงคลพุทธนิมิตอวโลกิเตศวรเนี่ย
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอนะลองติดต่อสอบถามไปได้เลย
ครับ ครับ
นะครับคุณนุชาเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองนาทีแนะนำหนังสือ
ครับ ฮะฮะมาดูรุ่นนี้หน่อยนะฮะ
นะครับนะฮะ อ่าครับ
หลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทอง
อ๋อวัดโคกอู่ทองอ่ะโอเค
นะหลวงปู่โสรสเนี่ยท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อจาดนะหลวงพ่อเสงนะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะก็วัตถุมงคลของท่านก็มีน่าสนใจหลายรูปแบบด้วยกัน
ครับ ครับอ่า ครับเนี่ยเป็น
มีเททองแบบโบราณเบ้าทุบนะมีพระกลิ่งนะเป็นรุ่นสมปรารถนา
ครับ ครับฮะ
นะวัดโคกอู่ทองนี่อยู่ปราจีนบุรีนะฮะ
ครับ
รุ่นสมปรารถนานี่ก็มีนะมีพญาครุฑมหาอำนาจมีพระขุนแผนมีรูปหล่อมีเหรียญ
ครับ
นะฮะนี่แหละฮะก็สนใจก็บูชาได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไป
ครับ
นิตยสารเอกคัมภีร์นี่ฉบับล่าสุดนะฮะเมื่อกี้เนี่ยนะวางตลาดแล้วนะสมนาคุณด้วยพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์
อ่า วางตลาดแล้วนะครับนะฮะ ครับ
นะฮะนี่นิตยสาร
อภินิหารหนึ่งสี่เจ็ด
พินิหาร ครับ
วางตลาดแล้วเช่นกัน
ครับ
นะครับนะถ้าทุกอย่างก็เล่มละห้าบาทเอ้ยห้าสิบบาท
นะฮะส่วน ครับ
นะครับ
หนังสือนะฮะก็ศาสตร์เข้มพุทธคมขลังนะฮะอมตะเกจิดังเมืองมหาชัยเล่มนี้นะฮะหาซื้อได้พร้อมกับนะ
ที่แนะนำ ครับ
พร้อมกับเหรียญนี้นะผมไม่รู้ว่าเวลาเดินมายังไงแล้วนะฮะ
อ่ะไม่เป็นไรครับผมฮะ
นะฮะนี่แหละฮะเหรียญนี้นะฮะฮะนี่พร้อมกับเหรียญนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ อ่าก็เป็นวัตถุมงคลซึ่งนะฮะเปิดให้บูชาพร้อมกับหนังสือนะฮะพี่โกวิทวันนี้เวลา
ครับ ครับเวลาหมด
คงหมดแล้วนะฮะ
ครับผมครับ
คงหมดแล้วนะฮะผมนะและพี่โกวิทต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธ